รับซื้อเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์เล็กๆแบบนี้ ใครว่าขายไม่ได้ ถ้าใครว่าขายไม่ได้ มาดูคลิปนี้ได้เลยว่าทำไมเหรียญนี้ผมจึงรับซื้อ ก่อนเข้าไปรับชมรับฟังเนื้อหาในคลิปกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Super Coin Channel ด้วยนะครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี ช่อง Super Coin Channel ครับ เอฟ ซี ครับ คลิปนี้ผมจะมารับซื้อเหรียญ ยี่สิบห้า สตางค์นะครับ เล็กๆแบบนี้นะครับผมนี่แหละครับ สภาพก็ไม่ได้สวยครับ ผ่านใช้งานนะครับ เหรียญนี้นะครับผมนะครับได้มาจาก เอฟ ซี นะครับนานแล้วนะครับผมนี่แหละครับ ดูที่ขอบเฟืองครับนี่ครับขอบเฟืองนะครับ ก็เป็นเหรียญเก่าครับที่ใช้งานมานะครับ มากพอสมควรแล้วนะครับ ด้านหน้าก็จะเขียนคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับผมอ่าอันนี้ครับในรูปแบบของพระเศียรเล็กนะครับผมอ่าขวามือนะครับของเหรียญก็จะเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้านะครับ นั่นคือเหรียญที่นะครับผลิตนะครับหรือสร้างในสมัยนะครับของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานั่นเอง เอฟ ซี ครับเหรียญนี้นะครับมีขบวนการผลิตทั้งสิ้นนะครับ เอฟ ซี ห้าล้านหนึ่งแสนแปดพันเหรียญนะครับ คู่มือนะครับประเมินอยู่ที่สองร้อยบาทนะครับ ก็เพื่อนๆอยากทราบแล้วใช่ไหมครับว่าเหรียญนี้เป็นปีพศอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะนะครับพลิกไปอีกด้านหนึ่งครับนี่ครับ นี่คือเหรียญยี่สิบห้าตังค์พศสองพันห้าร้อยสามสิบครับ ใครมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแบบนี้ ผมยินดีรับซื้อนะครับ ราคานะครับ ถ้าสภาพแบบนี้เลยนะครับ ตามนี้ผ่านใช้นะครับ ผมรับซื้อห้าบาทถึงนะครับสิบห้าบาทครับ ถ้าสวยๆกว่านี้ครับ อาจได้ราคาเพิ่มขึ้นนะครับ มากกว่านี้นะครับ เอฟ ซี ครับ โดยนะครับจะมีสภาพนะครับ ผ่านใช้และก็ไม่ผ่านใช้ ส่วนใหญ่ที่เห็นนะครับ ไม่ผ่านใช้ก็คือนะครับ จะเป็นเหรียญที่อยู่ในแผงหรือนะครับ เป็นเหรียญที่นะครับอยู่ในมือของนักสะสมนะครับ ที่เขาเล่นหาหรือเขาสะสมกันจริงๆนะครับ ซึ่งสภาพนะครับไม่ผ่านใช้ก็จะหาพบเจอยากหน่อยนะครับ ในมือประชาชนนะครับ เนื่องจากว่าการหาเจอหรือการพบเจอทั่วไปเนี่ยนะครับ เป็นเหรียญที่นะครับผ่านการใช้งานมาแล้วนั่นเอง ใครมีเหรียญยี่สิบห้าตังค์นะครับ ปีสองห้าสามศูนย์แบบนี้นะครับ ก็นะครับสามารถที่จะติดต่อช่องเราได้นะครับ โดยผมจะขึ้น คิว อาร์ Code ให้นะครับ บนหน้าจอนะครับ ด้านล่างขวานี้ เอฟ ซี ก็เอาโทรศัพท์มือถือสแกนนะครับ แล้วก็ส่งรูปมาประเมินราคากับทางเราต่อไป คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ใน อี พี ถัดไป สวัสดีครับ